เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่กับผม hastgame mongus เช่นเคยซึ่งไม่ได้ทำมานานน่า จะประมาณ 5 วันมั้งเพราะว่าผมพักผ่อนวันปีใหม่นะซึ่งวันปีใหม่ก็พ้นนานไปแล้วมาเราจะมาทำเอ้ยมาดิเรามา cast เกม Friday Night Funkin' เช่นเคยนะซึ่ง part แรกผมก็เล่นแล้วนะมา ซึ่งจำได้ว่าผมเล่นภาค เล่น week ไหนวะ week เดี๋ยวไปดูหน่อยดิ ผมจำไม่ได้นะผมไม่ได้เล่นมานาน อ๋อนี่มาอยู่ด่านสองคือด่านสองนะ เรามาต้อง easy มา สอง มันเร็วเกินไปอย่างไงไม่ล่ะ เรามาจะ โอ้ยโหลดนานเลย โอเคมาคราวนี้ผมไม่พูดตอนจังหวะที่ กด ลูกศรนำมาเดี๋ยวพร้อมเลย โอเคมาก็ได้สวยดี มาเดี๋ยวพร้อมไว้ โอ้ยมีนี่ก็ยากเลยนะมาเดี๋ยวพร้อม อุ้ย ไม่โดน โอเคไปได้สวยดี โอ้ย ตอนนี้มันไม่ยากเลยนะ เอ้ย ไม่ได้โอเคสวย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  สวยไปได้สวยดี เอาละมาต่อไปยาก ต้องสวยแน่นอนมา เอาละนะมาเตรียมพร้อมไว้ ผมจะไม่พูดตอนที่ ขอย้ำว่าผมจะไม่กดตอนที่กดลูกศรนะ โดยเฉพาะไอ้ฝั่งผมมา เหมือนลูกศรแม่งใจเยอะเลยนะมันกระตุกด้วยดูดิผู้ชม นั่นโอเคจบสักทีมา แม่งมันกระตุกท่านผู้ชมนะ ผมรู้บอกเลยว่าไอ้คลิปผมเนี่ยมันจะมีเสียงเอ้ยเก็บกระตุก โอ้ย จะโอ้ยก็จะแพ้แล้วมันกระตุก อุ้ยก็จะตายแล้วก็จะแพ้โอ้โห โอเค มันกระตุกอ่ะถ้ามันไม่กระตุกมันก็ได้นะ โอ้ยกระตุก โอ้ย อุ้ยจบสักทีโอ้ย โอเคจบสักที มันยากเลยท่านผู้ชม เอาเรามาวิธีที่สามก็คือไอ้นี้เอ๊ะถ้าจำได้ว่า game นี้เนี่ยผมไม่เคยเล่นนะไอ้ game ที่ว่าเด็กมันยิงเนี่ยที่โรงเรียนนะ เรามาด่านที่สามส่วนด่านที่สี่มันจะยากขนาดไหนมา เอาละเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวจะใช้ easy แป๊บ มันกระตุกอ่ะท่านผู้ชม ดูดิ ท่านผู้ชมผมปิดไอ้ cursor เมาส์นะไอ้เนี่ยมัน เลื่อนอยู่ เอาเว้ยกระตุก เอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น โอ้ย มันกระตุกแบบมันไม่ขึ้นน่ะ โอ้ยอะไรเหมือนจะง่ายนะท่านผู้ชม เฮ้ย ได้โอเคโอเคได้ยังวะเอาเว้ยเอาเข้าไปเอาเข้าไป อุ๊บอุ๊บ อุ๊บ อุ้ย มันยากนะท่านผู้ชมโอ้ยยากเลย ไม่ยอมแพ้หรอกโอ้ย ลื่นดียังวะโอเคนะนึกว่าลื่นดี โอเค แต่สักทีเลยมา ก็จะแซงละเอ้าเฮ้ยกระตุกไม่โอ้กระตุกกระตุก โอ้ยกระตุก โอ้ยเอ้าชนะยังเอ้าชนะเฉย เฮ้ยชนะเฉยเอ้าไอ้นี่ก็เมาเลือด มันอาจจะไม่ดีนะ ไอ game ของผมโอ้ มันกระตุกเลยไอ้ part แรกมันก็ไม่กระตุกนะไอเนี่ยมันกระตุก อุ๊บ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 อุ้ย โอเคไปได้ด้วยดี อุ๊บอุ๊บโอ๊ย ไม่ทัน โอ้ย ผมรีบกดนะมันก็เลยไม่โดน โอเคมาไปได้ดูดีนะมา เอาละมาเฮ้ยคราวนี้ไม่กระตุกแล้วนะเอากระตุกขอพูดไม่กระตุกอันนี้กระตุก จบยังจบแล้วใช่ไหมโอเคมา แต่ปัญหาคือมันเลื่อนนะ เอาละมารอบที่3มาเตรียมพร้อมเลยมันจะเร็วขนาดไหนเร็วกว่าไอ้วิกที่2เอาละนะมา3 2 1เอาเหมือนมันจะง่ายแฮะ โอ้ยมันยาก ปักปัก <laughs> โอเคมาเดี๋ยวพร้อม1อุ้ย ไอ้การ์ตูนนี้ผมนึกถึงอะไรวะมันเหมือน game ไอ้นี่เนี่ยมันเป็นโหมดการ์ตูนนะโหมดฟรีชเหมือนประมาณนั้นเลย อ้าวเฮ้ย เนี่ยแต่มันโคตรเงียบเลย เนี่ยมันเหมือนโหมดการ์ตูนเลยฮะ มา เหมือนไอ challenge ยังไงอย่างนั้นเลยวะเฮ้ยเหมือน challenge ไม่มีเผื่อเลย challenge คือไอกระตุกไงมาเหมือน challenge เฮ้ยเหมือนจะง่ายเลยฮะท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ยมันเหมือนจะง่ายเลย ไอวิธีสองมันจะยากนะไอเนี่ยมันง่าย นี่ เฮ้ยมันเหมือนจะง่ายเลยฮะดูดิเฮ้ยง่ายอ่ะไอวิธีสามเนี่ย โอ้โอ้ ปุ๊บ โอเค จบแล้วตีเดินนะมา จบไปยัง โอ้ยังไม่จบโอเคจบแล้วโอ้โห <coughs> จบแล้วมา วีคที่สี่ ผมว่าไว้ที่นี่ก็นะต้องไงกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วยกันนะซึ่งผม ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไอ พออัดคลิปเนี่ยพอไปดูคลิปตัวเองเนี่ยสภาพว่าไอเสียงเนี่ยมันเหมือนเป็นการช็อตนะท่านผู้ชมต้องขอไปนะมา ซึ่ง part ต่อไปมา week ที่สี่สุดท้ายมา จะเป็นยังไงท่านผู้ชมมา ถ้าเล่นนี้เดี๋ยวกดไลค์3-4นะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับท่านผู้ชมไปแล้วเหนื่อยมากเลยครับพี่